แผนพิชิตชัยชนะของโซโลในการจัดการดอรี่กับโบรกี้ที่เป็นอมตะ สู่เส้นทางการระเบิดพลังฮาคิราชันขั้นสูงที่ตนเองนั้นต้องการ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็แน่นอนแหละว่านะครับเรื่องราวของเอลบัฟในตอนเนี้ยที่มันโคตรเดือดสุดๆเลยนะครับก็เป็นเพราะว่าเนี่ยมันกำลังเกิดสงครามการต่อสู้กันนะครับก็คือฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนำโดยอิมเนี่ยก็กำลังจะมาบุกในตัวของเอลบัฟและต้องการให้คนยักษ์เอลบัฟนั้นเนี่ยเป็นข้ารับใช้ของพวกเขานะครับคือเอลบัฟเนี่ยกำลังจะแตกเต็มทีแล้ว และด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มันก็มีความลำบากมากมายเลยนะครับถ้าใครนั้นได้อ่านนะครับตัวสปอยมังงะวันพีชในตอนล่าสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็จะรู้ว่านะครับพวกของกลุ่มหมวกฟางนั้นเนี่ยก็กำลังย่ำแย่นะครับและก็กำลังเจอนะครับฝูงกองทัพคนยักษ์เอลบาฟนะครับพวกดอรี่โบรกี้ and พรรคพวกนั้นที่ถูกอิมเนี่ยใช้สัญญานะครับอย่างโดมิรีเวอร์ซี่นะครับพลิกเงาบงการร่างในการจัดการพวกเขา ซึ่งแน่นอนไอการทำแบบนี้เนี่ยทำให้ดอรี่กับโบรกี้ที่ว่าแข็งแกร่งอยู่แล้ว ยิ่งเพิ่มพูนพลังไปอีกนะครับมันยากมากๆที่สามารถต่อกรได้ และประเด็นเนี่ยถ้าถูกจับแล้วเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นปีศาจนะครับด้วยเช่นกัน เลยทำให้ในตอนเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันยากลำบากมากๆ แต่ถ้าใครได้ดูในตอนท้ายตอนเนี่ยจะเห็นว่าโซโลนั้นนะครับดูหน้าพี่แกนั้นโคตรมั่นใจเหลือเกินว่าพี่แกนั้นมีแผนในการต่อสู้ ซึ่งแผนเนี่ยน่าสนใจเลยว่าไอ้ที่โซโลพูดนั้นเนี่ยมันมีแผนจริง ๆ หรือนะครับเป็นการพูดเพื่อปลุกปั่นกำลังใจตนเองเท่านั้นนะครับคือบางคนแซวว่าไอ้แผนของโซโลนั้นก็คือฟันไม่เลี้ยงหรือเปล่านะครับซึ่งเอาจริงๆสำหรับผมมองว่ามันก็ได้หลายมุมนะแต่นะครับถ้าเราลองย้อนกลับไปนะครับในอดีตของโซโล แผนของโซโลนั้นก็มักจะได้ผลเสมอนะครับคือโซโลเป็นคนที่ตัดสินใจดีมากๆในหลาย ๆ ครั้งคือมันไม่ดีอย่างเดียวแหละคือเรื่องการหลงทางส่วนเรื่องอื่นนั้นเราก็ต้องยอมรับในตัวของโซโล วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับเพราะว่าไอ้แผนของโซโลนั้นอาจจะเป็นจุดสำคัญเลยด้วยซ้ำที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นกุมความได้เปรียบ และนี่อาจจะเป็นการฝึกไปในตัวเลยด้วยซ้ำในการใช้ฮาคิราชันโจมตีผู้ที่เป็นอมตะในเรื่องวันพีชก่อนอื่นเลยเราไปพูดก่อนว่าอดีตเนี่ยทางด้านของโซโลเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีการตัดสินใจดีหลาย ๆ ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่การตัดสินใจหรือแม้กระทั่งในแง่แผนของเขานะครับอย่างเช่นแผนง่าย ๆ เลยนะครับตอนที่กลุ่มหมวกฟางนั้นบุกไปที่อาราบัสตาคือก่อนหน้าเนี่ยไปเจอกับมิสเตอร์ทูบอนเคลมานะครับมิสเตอร์ทูมีความสามารถที่เลียนแบบได้นะครับแล้วก็เลียนแบบกลุ่มหมวกฟางได้หมดเลยนะครับจึงทำให้ในตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับถ้าเข้าไปในอาราบัสตาและมิสเตอร์ทูนั้นมานะครับก็คือก๊อปปี้ร่างตนเองเนี่ยแล้วก็มาเนียนๆอยู่ในกลุ่มของตนเอง จึงทำให้ในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหนักมากๆ แต่โซโลนั้นก็มีแผนของพี่แกนะครับคือโซโลเนี่ยให้ทุกคนนั้นเนี่ยทำเครื่องหมายกากบาทเอาไว้ที่แขนของตนเอง แล้วก็เอาผ้าพันเอาไว้นะครับเพื่อเป็นเครื่องบ่งบอกหรือว่ายืนยันตนว่านี่เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มหมวกฟางตัวจริงๆนะของแท้แน่นอนนะครับไม่ใช่มิสเตอร์ทูบอนเคลนั้นมาปลอมตัวมานะครับเพื่อทำภารกิจ ซึ่งแน่นอนอันเนี้ยเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยในซ้ำในอาณาจักรอาราบาตานะครับทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นอ่ะอย่างน้อยๆนะครับไม่ถูกแฝงตัวเข้ามา และทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นสามารถลบองค์กรบาโลกเวิร์กนะครับของคอกโคไดไปได้นะครับก็ด้วยแผนนี้แหละของโซโลนะครับจึงนับได้ว่าเอาจริงแล้วโซโลนั้นถ้าพี่แกมีแผนเนี่ยก็ต้องฟังพี่แกหน่อยนะครับเพราะว่าแผนนั้นก็มักจะออกมาดีหรือในแง่การตัดสินใจจริงๆโซโลก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจดีนะอย่างเหตุการณ์ก็ได้นะครับที่ทิลเลอร์บาร์กที่คูมานั้นบุกมานะครับโซโลตัดสินใจที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แทนที่ในตัวของลูฟี่ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆในฐานะลูกเรือนะครับเพราะว่ามันทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นก็สามารถรอดพ้นอันตรายได้แต่ก็นั่นแหละครับหลายคนนั้นอาจจะมีภาพจำนะครับในช่วงหลังเนี่ยที่มันเป็นแบบว่ามีมเป็นมุกแซวละกันนะครับที่อาจารย์โอดานั้นเขียนขึ้นมากับเช่นนะเหตุการณ์นะครับที่โอนิงาชิมะนะครับที่ตอนแรกเนี่ยกลุ่มหมวกฟางก็มีแผนใช่ไหมเดี๋ยวจะปลอมตัวไปในอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับแผนเนี่ยมันก็ล่มไปนะครับเพราะว่าลูฟี่นั้นไม่ฟังแผนจะบุกไปอย่างเดียวหรือแม้กระทั่งโซโลนั้นก็เหมือนจะไม่ฟังแผนเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบุกไปแล้วก็โจมตีโอนิงาชิมะยับเลยนะครับซึ่งอันนี้แหละมันก็เลยเป็นภาพจำของทุกคนแต่ถ้าพูดถึงแผนของโซโลนั้นส่วนใหญ่มันก็ออกมาดีเสมอนะจึงทำให้แผนของโซโลในเอลบาฟนั้นน่าสนใจว่าโซโลจะทำอย่างไรนะครับเพราะจริงๆแล้วด้วยข้อมูลในตอนนี้โซโลนั้นรู้ข้อมูลพอสมควรแล้วในการจัดการนะครับดอรี่โบรกี้นะครับหรือคนยักษ์เนี่ยที่กำลังถูกควบคุมนะครับโดยโดมิรีเวอร์ซี่โซโลรู้ว่าจะต้องใช้ฮาคิราชันนะในการโจมตีเป็นการโจมตีซ้ำๆใส่ศัตรูโซโลรู้ว่านะครับอาจจับตัวนะครับดอรี่โบกี้ไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นก็จะถูกจับให้กลายเป็นปีศาจด้วยเช่นกันซึ่งนี่เป็นสองเงื่อนไขหลักๆที่โซโลรู้นะครับและเป็นสองเงื่อนไขหลักๆที่โซโลนั้นจะต้องใช้ในการจัดการนะครับเจ้าพวกนี้แต่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าด้วยบริบทในเรื่องในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นบริบทที่แอบใบ้ด้วยเช่นกันว่านะครับโซโลนั้นน่าจะไปในแง่มุมไหนในการวางแผนจัดการนะครับก็คือพวกของดอลลี่กับโบรกี้อย่างแรกเลยนะครับแน่นอนเรารู้ว่าโซโลนั้นตอนนี้มีภารกิจและในการรับมือดอลลี่กับโบรกี้นะครับด้วยฮาคิราชันนะครับจึงทำให้สำหรับผมมองว่าส่วนตัวในตอนนี้โซโลนั้นมีโอกาสสูงเลยที่จะล่อนะครับพวกดอลลี่กับโบรกี้นั้นไปแถวนะครับห้องสมุดเพราะว่ามันจะได้สองเด้งเลยนะครับเด้งแรกเลยเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการตีตัวออกห่างนะครับไม่ให้ทางด้านของดอลลี่กับโบรกี้นั้นไปหาปู่ยาวและเด้งที่สองนั้นล่อดอลลี่กับโบรกี้นั้นไปฝั่งนะครับที่มีซันจิกับกาบันอยู่เพราะว่าเงื่อนไขหลักๆที่สามารถใช้ในการต่อกรนะครับพวกนี้ได้ก็คือการใช้ฮาคิราชันใช่ไหมสิ่งที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือไปตรงที่กาบันอยู่นะครับและให้กาบันสอนพวกเขาว่าจะทำยังไงกันแน่ที่ต้องใช้ฮาคิราชันในรูปแบบไหนใช้การโจมตีอย่างไรจึงจะสามารถจัดการนะครับดอลลี่กับโลกี้ได้คือถ้าใครดูในตอนเนี่ยอาจารย์โอดะนั้นเขียนค่อนข้างชัดเลยว่าโซโลเนี่ยพูดน้อยมากๆนะครับพยายามจะฟังทุกอย่างนะครับคือตั้งใจฟังสุดๆเลยและมันก็มีเงื่อนไขอีกว่านะครับการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการต่อสู้เพื่อต้องการฆ่าในตัวของดอลลี่กับโบรกี้จึงทำให้ถ้าหากนะครับไปแบบว่าล่อไปฝั่งของกาบานเนี่ยมันก็เหมือนจะมีคนเนี่ยช่วยบอกว่าอ่ามันจะมีวิธีหรือเปล่าในการจัดการนะที่ไม่ต้องสังหารคนพวกนี้นะครับซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญ และก็อย่าลืมว่านะครับในเรื่องเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าอูซบนั้นเนี่ยก็คืออยากจะมาเอลบัฟมากๆแล้วก็มีดอลลี่กับโบรกี้นั้นเป็นไอดอลด้วยนะครับเลยทำให้นะครับผมว่าไอเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันจะไปเชื่อมโยงกับในตัวของอูซบเพราะตำแหน่งที่อยู่ของอูซบนั้นมันก็ไม่ได้ไกลไปกว่านะครับตำแหน่งที่อยู่นะครับที่ซันจินั้นกำลังไปนะครับและอย่าลืมว่าซันจินั้นจะไปช่วยเหลือนามิด้วยและอูซบอยู่ตรงนั้นนะครับบทในตอนเนี้ยมันจะไปเน้นที่อูซบด้วยอูซบนั้นมีดอลลี่กับโบรกี้เนี่ยเป็นไอดอลของตนเอง feel แบบว่าเรียกอาจารย์เลยนะครับจึงทำให้ถ้าอูซบมาเจอกับดอลลี่กับโบรกี้ในตอนเนี้ยมันก็เข้าล็อกกันเลยนะครับก็คือให้อูซบช่วยในการต่อสู้ด้วยมันก็คือเป็นล็อกที่อาจารย์โอดาเขียนเอาไว้ให้อูซบนั้นเนี่ยก็คือมีความกล้าในการต่อสู้นะปัญหาหลักๆของอูซบนั้นก็คือไม่มีความกล้าใช่ไหมและเนี่ยมันก็คือความกล้าที่เขานั้นจะต่อสู้กับดอลลี่กับโบรกี้เป็นนักรบนะครับที่กล้าหาญแห่งท้องทะเลในการจัดการคนยักษ์และเป็นการช่วยเหลือในตัวของดอลลี่โบรกี้ด้วยเช่นกันเกิดซีนดราม่าแน่นอนนะครับเลยทำให้เนี่ยสำหรับผมมองว่าแผนของโซโลนั้นมันก็คือตรงนี้นี่แหละล่อดอลลี่กับโบรกี้ไปนะครับให้ห่างจากปู่ยาวมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสู้นะครับและจะมีเนี่ยอาจต้องแน่นอนว่ากาบันอยู่ที่นั่นซันจิที่นั่นอูซบอยู่ที่นั่นและเนี่ยมันจะเป็นการฝึกในการใช้ฮาคิราชันด้วยซึ่งแน่นอนโซโลก็คงไม่ได้เผื่อหรอกว่าเฮ้ยไปเดี๋ยวเพื่อให้ซันจิสามารถใช้ฮาคิราชันได้นะอูซบใช้ฮาคิราชันได้นะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไปพ่วงกันตรงนั้นนะครับและเมื่อนะครับทางด้านโซโลนั้นอาไปหากาบันและช่วยฝึกโซโลก็ได้ฝึกไปในตัวนะว่าถ้าจะใช้ฮาคิราชันในการโจมตีนั้นจะต้องใช้นะครับในระดับไหนนะครับการ manage พลังในการใช้ฮาคิราชันเพราะว่าปัจจุบันนี้โซโลนั้นถึงแม้จะมีฮาคิราชันแต่พี่แกนั้นก็ยังไม่สามารถ control ได้ก็คือถูกกาบันดุเลยนะครับว่าฮาคิราชันนั้นรั่วไหลมาจากตัวเองเนี่ยซึ่งนี่เป็นข้อเสียนะมันเปลืองพลังกายนะครับของโซโลมากๆเหมือนคุณมีฮาคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่มันรั่วไหลตลอดร่างกายนั้นก็ต้องแบกรับตลอดเลยนะครับนี่แหละจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่โซโลนั้นจะต้องใช้ในการต่อสู้และผมก็มั่นใจว่านะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การอัดฮาคิราชันรัวๆอย่างเดียวจึงจะสามารถจัดการผู้ที่เป็นอมตะได้แต่มันต้องมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นนะครับมันจะต้องเป็นระดับพลังที่มันแกร่งมากเพียงพอในการโจมตีโซโลนั้นจะต้องสะสมฮาคิราชันตัวเองเข้าไปในดาบให้ได้มากที่สุดเป็นการโจมตีถึงแม้จะเป็นการโจมตีรัวๆแต่บางทีแล้วถ้าเป็นการโจมตีเดียวแต่มันแรงจริงๆก็จะสามารถจัดการผู้ที่เป็นอมตะได้นะครับด้วยฝีมือของอิมมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งบทเรียนละกันที่โซโลนั้นจะได้รับการเรียนรู้นะครับหลักๆเนี่ยถ้าในมุมมองของโซโลคือล่อไปนะครับในฝั่งของกาบันให้ห่างจากเด็กมากที่สุดอย่างที่สองใช้ฮาคิเกาะและก็ฮาคิราชันนั้นเป็นสื่อกลางในการโจมตีเพราะว่ามันห้ามแตะตัวใช่ไหมมันก็ต้องใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงนะครับที่แบบว่าเป็นความหนาของฮาคิเกราะที่มันหนามากๆและใช้โจมตีเพื่อไม่สัมผัสตัวนะครับของทางด้านดอลลี่กับโบรกี้นะครับแล้วก็อย่างที่พูดว่าต้องการช่วยเหลือดอลลี่กับโบรกี้ด้วยนะครับมันก็คงมีแค่เงื่อนไขเดียวนะครับให้ผู้รู้ที่สุดอย่างกาบันนี่แหละช่วยเปิดทางหน่อยว่าอาจจะต้องทำอย่างไรนะครับจะช่วยเหลือดอลลี่กับโบรกี้ได้และอย่าลืมว่านะครับจำนวนคนเนี่ยมันเยอะนะไม่ใช่แค่ดอลลี่กับโบรกี้เท่านั้นยังมีฝูงกองทัพนะครับคนยักษ์คนอื่นด้วยมันเลยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับที่กลุ่มหมวกฟางคนอื่นนั้นจะร่วมในการต่อสู้ด้วยว่าจะเป็นจินเบ นะครับนิโคโรบินหรือใครก็แล้วแต่ก็จะช่วยในการต่อสู้ด้วยเช่นกันและเอาโดยส่วนตัวผมว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮาคิราชันหรอกที่สามารถจัดการผู้เป็นอมตะได้มันน่าจะมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันพลังบางส่วนแหละที่สามารถจัดการในส่วนนี้ได้เพียงแค่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นก็ต้องรอพิสูจน์เพราะจริงๆแล้วนะครับจากปากของกาบันเนี่ยถึงแม้กาบันรู้ว่าวิธีในการจัดการพวกนี้ก็คือการใช้ฮาคิราชันรัวๆในการโจมตีแต่กาบันนั้นก็รู้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพวกภาคีอัศวินเทพน้อยด้วยนะจึงทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับคนที่ถูกโดมิรีเวอร์ซี่นะครับอย่างดอลลี่กับโบรกี้มันก็ยิ่งน้อยไปด้วยเช่นกันมาเลยทำให้บางทีแล้วมันก็ยังมีบางแง่มุมและกันเพียงแค่ไม่เปิดเผยถึงจุดอ่อนเจ้าพวกนี้และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญนะครับว่าอาไปหาผู้รู้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ไอ้แผนที่บอกว่าโซโลนั้นแผนง่ายๆเลยคือลุยเข้าไปฟันเข้าไปเลยอันนั้นมันก็อาจจะดูง่ายเกินไปนะครับคือแบบถ้าเป็นศัตรูที่ไม่ใช่ดอลลี่กับโบกี้มันคงทำแบบนั้นได้แต่ศัตรูมันก็คือดอลลี่กับโบกี้ในเวอร์ชันอัปเกรดแล้วนะครับยังไงมันก็ต้องการคนในการช่วยเหลือและนี่ก็เป็นใบเบิกทางที่สำคัญที่โซโลนั้นจะใช้ในการต่อสู้นะครับกับคนยักษ์อย่าลืมว่านี่เป็นประตูสำคัญเลยด้วยซ้ำหากกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแม้กระทั่งโซโลหรือใครก็แล้วแต่นะผ่านนะครับบททดสอบนี้ไปได้แล้วแล้วก็เขานั้นจะ up scale พลังตัวเองขึ้นไปในระดับที่สามารถต่อกรนะครับกับจักรพรรดิกลุ่มอื่นได้ด้วยเช่นกันคือปัจจุบันเนี่ยถึงแม้กลุ่มหมวกฟางจะเป็นกลุ่มจักรพรรดิแต่มันก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นจะชนะกลุ่มอื่นได้มันก็ต้องเป็นการอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและแน่นอนว่าในท้ายที่สุดแล้วจุดหนึ่งนะครับที่ตอนเนี้ยทางด้านของพวกโซโลหรือกลุ่มหมวกฟางต้องการคือเพียงแค่การขับไล่นะครับก็คือผู้บุกรุกที่มาที่นี่นะครับพวกของอิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็รักษาชีวิตคนให้ได้มากที่สุดมันก็มีแค่แนวทางนี้นี่แหละที่โซโลตัดสินใจซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆผมว่าเขาก็ตัดสินใจถูกนะรอบคอบเพราะถ้าบูมบามเข้าไปนะครับ feel แบบว่าเอ้ยฉันเก่งฉันต่อสู้ได้เข้าไปเนี่ยและดันไปถูกโดมิรีเวอร์ซี่แทนมันจะกลายเป็นปัญหาต่อกลุ่มมากกว่านะครับจากที่กลุ่มนั้นจะมีกำลังเสริมในการต่อสู้เยอะกลับกลายเป็นว่าเป็นการยื่นหอกยื่นแข้นะครับให้ศัตรูกลับมาทิ่มแทงฝั่งตนเองจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะต้องเป็นการคิดที่ดีและการสลับแผนครั้งนี้ของโซโลและทุกคนคิดอย่างนั้นบ้างครับคิดว่าโซโลนั้นมีแผนอะไรนะครับที่ใช้จัดการดอลลี่กับโบกี้ในตอนนี้กับความเป็นอมตะของเขาความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าปกติแล้วก็ต้องใช้ฮาคิราชันเท่านั้นจึงจะสามารถสร้างบาดแผลนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับพวกนี้ได้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผมโคตรอยากจะดูเลยนะครับกับการต่อสู้ครั้งนี้อ่ะก็ลองคอมเมนต์มาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไว้เป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ